No spon ที่เรียกว่า no spon ผิวใสขึ้นผิว bright ขึ้น เหมือนเราขาวมาแต่กำเนิดอะเป๊กกระปุกวันนี้นะคะ จะมาแชร์เทคนิคช่างจีน ช่างเกาหลี ช่างไทยใช้หมด แต่งหน้ายังไงให้หน้าไม่หมองระหว่างวัน จริง ๆ เทคนิคเนี้ยอยู่ที่ไทยก็มีช่างใช้ทำให้ปุ๊กลุกนะ แต่ว่ายังไม่เคยมาแชร์ที่ไหนเลย แล้วพอไปจีนปั๊บอะก็ไปเจอว่าช่างจีนอะเขาก็จะลงแบบนี้ก่อนเขาอะจะลงอะไรที่มันเป็นสีที่โคตรขาวอะที่มันไม่ใช่รองพื้นก็คือเป็นเหมือน base ลงไปที่หน้าก่อนแล้วก็ใช้ฟองน้ำ tap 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 มันเหมือนไปเปลี่ยนโทนผิวข้างในของเราให้มันเหมือนคนที่ขาวมากก่อนอะเราก็ค่อยลงรองพื้นทับเข้าไปแบรนด์ Glow อะซึ่งฝั่งหนึ่งจะเป็นชมพูอ่อนๆ ฝั่งนี้เป็นสีขาวอ่อนๆ ป้ายลงไปอย่างนี้เลยเว้ย แต่ที่จีนก็ทำอย่างนี้ให้ฉันน่ะ มันจะต้องไม่หนา ถ้ามันหนาไปเธอก็ไปเอาฝั่งเนี้ยมา แล้วเธอไม่ต้องทำทั้งหน้านะ ทำแค่จุดที่เราต้องการให้มันขาวก็คือตรงเนี้ย วิธีเนี้ยจะทำให้เหมือนเธอจะลงโทนชมพูหรือโทนอะไรไปอ่ะ มันไม่หลอกอ่ะ ใช้ฟองน้ำอย่างนี้เลยจ้ะ มันเหมือนเป็นสีที่เปลี่ยนผิวนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวปกปิดที่ทำให้มันไม่ใช่รองพื้นนะแต่ว่ามันเป็น base อะแต่ว่ามันหนึบนิดนึงตัวเนี้ยฉันชอบความหนึบอะมันก็ทำให้เวลาเราลงรองพื้นหรืออะไรอะมันก็จะไม่หนา มันไม่ไปผสมกับรองพื้นของเราแล้วทำให้หน้าเรามันเหมือนใส่ผลิตภัณฑ์เยอะเกินไป อันนี้มันเหมือนเคลือบฉาบหน้าไปเลยดูดิ คือหน้าฉันขาวเลยด้วยตามองอ่ะไม่รู้สึกนะว่าหน้าหลอกรู้สึกแค่ผิวใสขึ้นผิว bright ขึ้น หลังจากที่เราลงตัว base ขาวเสร็จเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นให้ดู และนี่คือ finish ของการลงรองพื้นทับน้อง base ขาวตัวนี้ไป มันดีกว่าการที่ไม่มีมากๆ มันใสจากข้างใน ด้วยความที่ฉันอ่ะไม่ได้ลงแป้งฝุ่นด้วย มันไม่ได้มีตัวไหนที่จะทำให้หน้าของเรามันมีความผ่อง หรือว่าความแป้ง ใครที่ชอบให้หน้ามัน bright มันขาว เหมือนเราขาวมาแต่กำเนิดอ่ะ ฉันเชียร์เลยนะ เดี๋ยวฉันจะไป finish look ให้ดูว่าเมื่อลงแก้มโทนชมพูแล้ว หน้ามันละมุนขึ้นมาเป็น feel สาวเกาหลีสาวจีนที่ผิวใสอะเธอเดี๋ยวฉันไปทำให้ดู เธอ นี่คือ finish look ของการที่ใช้ตัว tone up ที่ทำให้ผิวของเรามันสว่างขึ้นมาหนึ่ง step ที่ผ่านมาคือช่างใช้ให้ตลอด แต่เวลาที่เราแต่งเองอะเราจะขี้เกียจขั้นตอนเนี้ยแต่ฉันรู้แล้วว่าจริงๆอะมันคือเคล็ดลับที่ทำให้หน้าของเธอดูผิวใส ดูผิว glow ดูมีออร่าแล้วไม่รู้ว่าฟิลเตอร์มันหรือเปล่า มันทำให้ผิวของฉันมีความเงานิดๆมันเป็นความขาวที่ไม่ทึบ แต่เป็นขาวที่ใสเหมือนคนผิวใสผิวสุขภาพดีจริงๆเขามีเนื้อแบบนี้มันมีความ matte matte แล้วมันมีแบบเนื้อน้ำด้วย ก็ไปลองดูแต่วันนี้ที่ปุ๊กลุกใช้ตัวนี้เราชอบมากๆ ใครที่เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแนวเกาหลี ใครที่ชอบแต่งหน้าที่ให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมาหนึ่ง step ปุ๊กลุกก็เชียร์รุ่นนี้เลยไปตามกันได้เลย No spon ที่เรียกว่า no spon นะคะ